สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่นครระยองค่ะ ดิฉันณัฐพัฒน์โอภาสจิรวัฒน์มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ โอปอพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ทางด้านหน้าโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองวัดตรีรัตนารามค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมประกวดในโครงการส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศค่ะ ซึ่งโครงการนี้เขามีเกณฑ์ในการประกวดอย่างไร และมีที่มาที่ไปของการประกวดอย่างไรนั้น วันนี้ค่ะ โอปอจะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการพรทิพย์เวชกามาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะโอปอก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆกับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองวัดตรีรัตนารามนะคะ ท่านผู้อำนวยการพรทิพย์เวชกามาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะโหดีใจจังเลยค่ะที่ได้เข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็มาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการที่นี่ด้วยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการที่เข้าร่วมโครงการสุขภาพระดับเพชร
ค่ะ
ในส่วนนี้ค่ะ โครงการนี้ค่ะท่านผอ.คะ มีที่มาที่ไปอย่างไรที่ได้เข้าร่วมประกวดกับโครงการนี้คะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรเนี่ยนะคะ ที่โรงเรียนส่งในรอบนี้นั้นก็คือ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเกณฑ์การการส่งเนี่ยนะคะเบื้องต้นเราจะต้องผ่านโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนเราผ่านมาแล้วสี่สมัย
ว้าว
นะคะ แล้วก็พอผ่านโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองเราก็จะมาส่งระดับเพชร
ค่ะ
ในระดับเขตพื้นที่เขตอนามัยเขตสาม
ค่ะ
นะคะซึ่งเขาซึ่งรางวัลนี้เราได้มาเมื่อปีห้าห้า
ค่ะ
นะคะแล้ว การที่เราส่งระดับประเทศนั้นจริงๆแล้วโรงเรียนไม่ได้สมัครเองนะคะเป็นทางอนามัยเขตสาม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาคัดเลือกตัวแทนของแต่ละศูนย์อนามัยเนี่ย
ค่ะ
นะคะเข้าส่งในระดับภาคเป็นตัวแทนของระดับภาค
ค่ะ ค่ะ
เข้าส่งระดับประเทศนะคะซึ่งศูนย์อนามัยเขตสามเนี่ยก็คัดเลือกเอาโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยอง
ค่ะ
นะคะซึ่งมันจะมีโรงเรียนโรงเรียนในจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ระยอง
ค่ะ
จันทบุรีพวกนี้จะอยู่ในเขตสามนะคะคัดไปหนึ่งโรงเรียนทั่วประเทศจะมีทั้งหมดสิบสามโรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเกณฑ์ในการคัดเลือกล่ะคะ ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกเข้าประกวดคะ
ก็คือตัวอย่างอย่างที่ผอ.บอกนะคะว่าคนคัดเลือกเข้าระดับประเทศนั้นเราไม่ได้สมัครแต่เป็นอนามัยเขตศูนย์อนามัยเขตสามแต่ละของเราคือเขตสามของแต่ละแต่ทั่วประเทศเขาก็จะคัดของใครของมัน อ่าแต่เราเป็นตัวแทนของศูนย์อนามัยเขตสามเข้าไปพอเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการมาตรวจซึ่งตรวจตามตัวชี้วัด ซึ่งมีทั้งหมดสิบเก้าตัวชี้วัดค่ะ
สิบเก้าตัวชี้วัดในสิบเก้าตัวชี้วัดนั่นแบ่งออกเป็นหัวข้ออะไรยังไงคะอย่างเช่นผอ.ให้ผอ.ยกตัวอย่างบางหัวข้อก็ได้ค่ะ
ในสิบเก้าตัวชี้วัดเนี่ยนะคะก็คือมันส่วนใหญ่แล้วมันจะเกี่ยวมันก็เป็นมาตรฐานที่โรงเรียนจะต้องทำอยู่แล้วล่ะค่ะก็อย่างเช่นมาตรฐานสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนสุขาภิบาลอาหารสุขาภิบาลของโรงอาหารห้องน้ำห้องส้วม รวมทั้งน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนเป็นไปตามเกณฑ์หรือเปล่าภาวะโภชนาการเด็กเป็นยังไงอ่าอย่างเช่นสุขาภิบาลโรงอาหารเนี่ยเขาก็จะดูหมดเลยนะคะว่าอาหารที่เราจัดให้เด็กเนี่ยนะคะเป็นไปตามวัยของเขาหรือเปล่า อย่างเช่น อนุบาลเขาจะต้องทานข้าวหนึ่งทัพพีถึงหนึ่งทัพพีครึ่งผักอย่างน้อย สองช้อนต่อมื้อผลไม้เนี่ยก็เขาจะมีสูตรของเขาซึ่งตรงนี้นักโภชนาการเราได้พี่เลี้ยงดีค่ะพี่เลี้ยงที่มาจากศูนย์อนามัยเขตสามเนี่ยเขามาแนะนำเราแล้วทำตามเกณฑ์ของเขาที่มีอยู่นะคะซึ่งเหล่านี้เหล่านี้เราเราจะต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ของเขา ซึ่งโรงเรียนเราเองเนี่ย ก็สะดวกตรงที่ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะเราซื้ออาหารมาประกอบเองเราก็สามารถที่จะปรับปรุงไปตามที่เกณฑ์เขาต้องการได้การการออกกำลังกายนี่ก็เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งเลยนะคะก็คือเรื่องของการ สมรรถภาพร่างกายนะคะเราเขาจะทดสอบก่อนว่าเด็กของเราเนี่ยมีผ่านการทดสอบสมรรถภาพเท่าไหร่ มีน้ำหนักเกินมีปัญหาด้านสุขภาพกี่คนอ้วนกี่คนเตี้ยกี่โลตัวเตี้ยกี่คนซึ่งตามเกณฑ์ของเขาเนี่ยภาวะโภชนาเอ่อเอ่อเรื่องของภาวะโภชนาการตรงนี้เนี่ยนะคะคือมีน้ำหนักเกินเกณฑ์ได้ไม่เกินเจ็ด ซึ่งท่านนายกเองท่านก็มอบนโยบายมาเสมอเรื่องของ ท่านมองเสมอนะคะว่าด้านสติปัญญาเนี่ยถ้าสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตามมาเองในเรื่องของ สติปัญญาเพราะฉะนั้นท่านท่านไม่ได้เน้นที่ว่าเด็กต้องเก่งนะคะท่านนายกวรวิทย์ท่านบอกว่าเด็กจะต้องมีสุขภาพดีเป็นเด็กดีแล้วค่อยเก่งตามเพราะตรงนี้เราก็เอา นโยบายของท่านรับนโยบายของท่านมาด้วย
ท่านผอ.คะแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองวัดตรีรัตนารามที่นี่เนี่ยได้ส่งเสริมอีกส่วนหนึ่งด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ขับรถเข้ามาเห็นสิ่งแวดล้อมหุยมองไปทางไหนก็สีเขียวสวยงามร่มรื่นตรงนี้นี่ทำมาตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
คือในในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะจริงๆอ่ะโรงเรียนมันเป็นหน้าที่ของโรงเรียนทุกโรงที่ทุกโรงจะต้องทำอยู่แล้วนะคะเดิมทีเนี่ยโรงเรียนพัฒนาโรงเรียนเนี่ยนะคะไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อประกวด แต่จุดมุ่งหมายของผอ.ก็คือทำยังไงเด็กจะได้อยู่มีที่อยู่ที่ดีมีสุขถูกสุขลักษณะแล้วก็มีความสุขร่มรื่นนั่นคือสิ่งที่เราทำนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นสภาพแวดล้อมเนี่ยนะคะเข้ามาเนี่ยมันมันจริงๆมันก็มีเกณฑ์คือเราไม่ได้ทำแบบทรงเดชเรามีเกณฑ์ของกรมอนามัยค่ะมาจับว่าสภาพแวดล้อมมันจะต้องเป็นยังไงนะคะ จุดเสี่ยงของนักเรียนมีไหมถ้ามีจุดเสี่ยงเราต้องป้องกันวิธีป้องกันเราจะต้องทำอย่างไรอย่างเช่นสภาพแวดล้อมที่ที่น้องเดินเข้ามาเนี่ยนะคะ เราเห็นไหมคะเราจะมีขาวแดงมี เหลืองดำมีพื้นต่างระดับพวกนี้เนี่ยก็คือทำเพราะว่าเราอยู่กับเด็กสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้เด็กเกิดเกิดอุบัติเหตุได้ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นเราก็มีพื้นยางรองรับ นะคะบนในต้นเสาของโรงเรียนผอ.เห็นไหมคะว่า ใต้อาคารที่เป็นเด็กเล่นเยอะๆเราจะมี ฟองน้ำหุ้มอย่างดีเพื่อเซฟไม่ให้เด็กเกิดอุบัติเหตุสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องต้องทำอย่างอีกอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นเรื่องของห้องน้ำจะเห็นห้องน้ำผอ.หรือยังคะ
ไปไปใช้บริการมาแล้วค่ะ
ห้องน้ำของผอ.นั้นเข้าประกวดมาตั้งแต่ปีห้าสอง นะคะแต่เทอมทีนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อประกวดเราทำของเราเพื่อว่าเราจะต้องฝึกสุขลักษณะนักเรียนอย่างไรให้ได้อยู่ใน มีห้องน้ำที่มีสุขที่ถูกสุขลักษณะเด็กจะใช้ห้องน้ำยังไงให้ถูกสุขลักษณะเราก็ปรับปรุงนะคะปรับปรุงมาจนกระทั่งมาวันหนึ่ง อนามัยเขาเข้ามาประเมินเขาก็บอกผอ.ส่งส่งประกวดห้องน้ำเถอะเราก็ส่งมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้เราก็ได้เป็นเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับ เขตนะคะของห้องน้ำเราโรงอาหารของเราก็ได้รับรางวัล โรงอาหารยอดเยี่ยมมาตรฐานยอดเยี่ยมของอนามัยของเขตสามเหมือนกัน
ในช่วงนี้ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้ท่านผอ.ค่ะได้ฝากอะไรถึงพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการที่นี่นครระยองให้กับทุกๆท่านได้รับฟังค่ะ
ค่ะเบื้องต้นก็ อยากจะฝากโรงเรียนสาธิตนะคะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองแต่รู้แต่ว่าวัดโรงเรียนวัดตรี ส่วนใหญ่จะรู้ว่าโรงเรียนวัดตรีเพราะฉะนั้นสองโรงเรียนนี้คือโรงเรียนเดียวกันนะคะซึ่งก่อตั้งมาเมื่อแปดปีนะวันนี้ณวันนี้ก็คือย่างเข้าปีที่แปด จากเดิมนักเรียนโรงเรียนนักเรียนแค่เก้าสิบเก้าคน ปีการศึกษาห้าเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยคนก็เป็นโรงเรียนที่โตเร็วนะคะโตเร็วแต่ว่าสิ่งที่โรงเรียนดำเนินการนั้นผู้ผู้บริหารและคณะครูมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นต่อนักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพกายก็เรื่องเรื่องของส่งเสริมสุขภาพอย่างที่ผอ.พูดมาสุขภาพจิตก็เรื่องของสมาธิ ส่วนเรื่องของสติปัญญานั้นครูทุกคนครูทุกคนผู้บริหารทุกคน บุคลากรโรงเรียนพ่อแม่นักเรียนจะต้องเติมเต็มให้ซึ่งกันและกัน โรงเรียนของเราค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะนะคะ มีเป็นกระรูปในรูปของคณะกรรมการต่างๆ เพื่อเด็กไทยจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพคนหนึ่ง ถึงแม้เราจะเป็นเพียงแก่น้ำเล็กๆ เราก็จะหยดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยวคลื่นของน้ำมันก็จะวิ่งชนกันเองอะค่ะ ในสุดท้ายมันก็จะแผ่ไปหมดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกดีมากๆเลยค่ะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านผอ.ในโอกาสนี้นะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ได้รับทราบข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการประกวดสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศนะคะ ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังไปแล้วล่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการพรทิพย์เวชกามามากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
การเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนั้น จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติตน ที่จะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี ควบคู่ไปกับการศึกษา เรียกได้ว่าดีเก่งและมีสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ทางโรงเรียนนะคะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศ แล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะ ทั้งของศูนย์อนามัยที่สามแล้วก็ทั้งของเอ่อ คณะผู้บริหารเทศบาลนครระยองด้วย แล้วก็รวมไปถึง ทั้งตัวผู้บริหารโรงเรียน คณะครูแล้วก็บุคลากรทุกคนเลย ทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่ มากๆเลยกับการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ กิจกรรมเลยเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายทั้งตัวนักเรียนแล้วก็ตัวบุคลากรทุกคนเลยนะคะเราออกกำลังกายด้วยกัน แล้วก็จะมีการทานอาหารทานอาหารแล้วก็จะจัดสรรอาหารให้ตามหมวดหมู่ไม่ให้ มากเกินไปหรือน้อยเกินไปตามสัดส่วนที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ แล้วก็จะมีการออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็การทดสอบสมรรถภาพนะคะ ทั้งครูแล้วก็ทั้งบุคลากรทั้งโรงเรียนเลยรวมถึงนักเรียนด้วยนะคะ
ก็ได้รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่โรงเรียนได้เข้าโครงการนี้ค่ะ แล้วก็นักเรียนและบุคลากรทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีและจิตใจที่ดีค่ะ ในส่วนของหนูนะคะ ได้เข้าได้เข้าร่วมโครงการเด็กไทยทำได้ค่ะ ซึ่งได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง เช่น ตรวจฟันน้อง ย้อมสีฟันน้องค่ะ ส่วนที่สองเป็นตรวจอาหารค่ะ ว่ามีสารปนเปื้อนในอาหารหรือไม่ค่ะ เด็กไทยทำได้นะคะก็ ก็ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยได้ทดลองค่ะว่าในสารอาหารนั้นมีสารใดปนเปื้อนหรือเปล่าค่ะ ส่วนพวกเราก็คอยชี้แจงหรือว่าให้คำอธิบายน้องๆค่ะว่าในสารอาหารนี้มีมีอาหารปนเปื้อน มีสารปนเปื้อนอะไรหรือไม่ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่า มีความสุขนะคะที่ได้เห็นลูกหลานของโรงเรียนสาธิตมีสุขภาพที่แข็งแรงเขาได้มีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาที่ให้เด็กได้ออกกำลังกายและก็ให้รู้ถึงวิธีการดูแลสุขลักษณะของตัวเองอย่างเช่นเข้าห้องน้ำ เด็กๆจะต้องล้างมือตอนบ่ายจะต้องมีการทานอาหารเสร็จแล้วมีการแปรงฟันคือการจะมีการสอนเกี่ยวกับสุขลักษณะนะคะทีนี้ส่วนลูกที่ได้มาเรียนที่นี่เขาได้เป็นแกนนำของโรงเรียนในในด้านโรงอาหารเวลาทานอาหารแล้วเราจะต้องมีการทำความสะอาดจะต้องมาบอกว่าวันนี้อาหารของเรามีอะไรบ้าง มีถูกลักษณะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ได้ร่วมกันออกกำลังกายนะคะทำให้จิตใจของเด็กได้ มีความรู้สึกว่า ปลอดโปร่ง ตั้งใจเรียน จากเขาที่ว่าเป็นเด็กที่มีน้ำหนักเกินพอได้เข้าโครงการนี้เด็กก็จะได้มีการออกกำลังกายแล้วน้ำหนักตัวของเด็กก็จะลดลงความกระตือรือร้นในการเรียนหรือว่าในการทำร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆก็ได้มีความรู้สึกว่าเด็กกระตือรือร้นแล้วก็มีความความสนุกกับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็มีผลต่อทั้งเด็กทั้งโรงเรียนนะคะสภาพแวดล้อมทั้งของโรงเรียนแล้วก็ในห้องเรียนมีความสะอาดนะคะน่าเรียนน่าอยู่ใครเข้ามาเห็นปุ๊บก็จะชอบเลยว่า สภาพสภาพแวดล้อมของโรงเรียนสาธิตนี่น่าเรียนมากทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากเอาบุตรหลานของเรามามอบไว้ที่นี่เพื่อเราเห็นแล้วว่าเราสามารถวางใจได้กับโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองของเราที่นี่ค่ะได้เห็นคุณครูอย่างเช่นวิชาพละตอนเย็นถ้าเดินเข้ามาสักประมาณสามโมงครึ่งนะคะจะเห็นเด็กได้ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กป หก แล้วเด็กคนไหนที่น้ำหนักเกินครูก็จะคัดออกมาเรามีความรู้สึกว่าเออ ดีมากที่ไม่ใช่เห็นแต่ด้านวิชาการแต่เราต้องมอบความรู้สึกดีๆที่ให้เด็กของเราได้มี รูปร่าง มีสภาพร่างกายที่พร้อมที่จะรับรู้ในเรื่องต่างๆค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะการที่จะได้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพที่ดีได้นั้นจะต้องมีการบูรณาการอย่างจริงจังทั้งทางด้านของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะโดยทั้งนี้นะคะก็มีเป้าหมายสูงสุดค่ะโดยที่ต้องการจะพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะและขอฝากกันไว้ด้วยก่อนที่จะจากลากันไปในโอกาสนี้นะคะนั่นก็คือกับคำคำนี้ค่ะบวรบ้านวัดโรงเรียนทั้งสามส่วนจะต้องช่วยกันนะคะเพื่ออนาคตที่ดีของเด็กไทยในวันข้างหน้าค่ะวันนี้ รายการที่นี่นครระยองหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันโอปอณัฐพัฒน์โอภาสจิรวัฒน์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ